3 ตัวละครใหม่จาก Black Adam สวัสดีครับ พบกับหนังหุ้มปลายอีกแล้วนะครับ รายการข่าวหนังอัปเดตสุดไวที่ใส่ใจมามอบให้คุณ วันนี้กรี๊ดกันคอแตกอีกแล้วครับกับข่าวใหม่จาก Black Adam มีรายงานล่าสุดจากสำนักข่าว The Direct ออกมาเปิดเผยว่า Warner Brothers ได้ทำการคัดเลือกนักแสดง เพื่อจะมารับบทตัวละครทั้งฝ่ายดีและร้ายในหนังเดี่ยว Black Adam ถึง 3 ตัวด้วยกัน บทแรกจะเป็นบทฝ่ายดีของตัวละคร Hawk Girl ซึ่งในขณะนี้ทาง Warner Brothers กำลังหานักแสดงหญิงที่มีอายุระหว่าง 20-30 ปี มารับบทนี้ ต่อมาคือบทของตัวละครฝ่ายร้าย Eclipso ซึ่งก็มีรายงานว่า Warner Brothers เตรียมพิจารณาให้นักแสดงหญิงมารับบทนี้ แทนที่จะเป็นผู้ชายตามใน comic และบทสุดท้ายที่ได้ตัวนักแสดงแล้วคือมาเวนเคนซารีที่มีผลงานจากภาพยนตร์ The Old Guard ของทาง Netflix และอลาดินในบทของจาฟา ซึ่งถูกเจรจาให้มารับบทตัวร้ายหลักนามว่าแซบแบก โดยก่อนหน้านี้นักแสดงสาวซาร่าชาฮี ได้ตกลงร่วมรับบทแอนเดรียนาโทมัสหรือไอซิสในหนังเดี่ยวเรื่องนี้พร้อมกับอัลดิสฮอชที่มาร่วมสมทบในบทของฮอกแมนในหนังเดี่ยว Black Adam เช่นเดียวกัน Black Adam จะถูกสร้างให้เป็นหนังเดี่ยวที่บทบาทตัวละครเจ้าของชื่อเรื่องนี้ เป็นตัวละครแบบสีเทาๆ มีทั้งด้านดีและร้ายเป็นแบบแอนตี้ฮีโร่ที่มีความร้ายกาจสุดๆ เขาจะมีพลังแข็งแกร่งเทียบเท่าซุปเปอร์แมน และเป็นศัตรูตัวฉกาจของชาแซม ซึ่งในอนาคต Warner Brothers ตั้งใจจะให้ตัวละคร Black Adam ไปปรากฏตัวในหนังชาแซม 3 ด้วย หนังจะเปิดกล้องถ่ายทำในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า ซึ่งในช่วงเดียวกันนั่นเอง จะถ่ายทำชาแซม 2 ไปพร้อมๆกัน แม่งัดไม้เด็ด ตัวละครเพียบกันสักขนาดนี้ แฟนๆ อย่างเราๆ แทบจะรอกันไม่ไหวซะแล้ว และตามธรรมเนียม ระหว่างรอนี้หนังหุ้มปลาย ก็แนะนำให้หยิบหนังชาแซมภาคแรก หรือซีรีส์ DC Legend of Tomorrow ในซีซั่นที่มีตัวละครอย่าง ISIS มาแจม มาดูขัดตาทับไปพลางๆก่อน ก็แก้ขัดกันไปได้นะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง Jingle Bell เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สุดไวจากพวกเราหนังหุ้มปลายนะครับ วันนี้หนังหุ้มปลายไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ